สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อโครงการใหม่ที่แบบได้ยินข่าวมาสักพักแล้ว เที่ยวไทยคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เหมือนจะกลับมาอีกรอบ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะกำลังเป็นที่จับตามองเลยนะคะ โครงการนี้
ครับ เรามีข้อมูลมาจากทางไทย พี บี เอส เป็นหลัก แล้วก็มีเอ่อคลิปเตือนภัยมาด้วยนิดหน่อย
ค่ะ ดีเลยค่ะ จะได้รอบด้าน
เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะมาแกะดูรายละเอียดกัน ว่าเงื่อนไขเป็นยังไง สิทธิ์มีอะไรบ้าง และก็ที่สำคัญเลยทำไงให้เที่ยวสนุก คุ้มแล้วก็อืมเอ่อปลอดภัย ไม่โดนหลอกง่าย ๆ
ค่ะสำคัญมากเรื่องความปลอดภัย
คือคอนเซปต์ที่รัฐช่วยจ่ายเนี่ยมันก็ดึงดูดใจอยู่แล้วนะครับ เริ่มตรงนี้ก่อนเลย โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอ่อเข้าใจว่าเป็นการต่อยอดจากเราเที่ยวด้วยกันที่เราคุ้นๆกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการต่อยอดโครงการเดิม แต่ปรับรายละเอียดใหม่ เป้าหมายก็ยังคล้ายๆเดิม คือกระตุ้นเศรษฐกิจ
เน้นท่องเที่ยวในประเทศ
ค่ะ โดยเฉพาะช่วง low season มิถุนายนถึงกันยายนปี หกแปด นะคะ แล้วก็เน้นทั้งเมืองหลักเมืองรองเลย
ครับ เห็นว่าใช้งบประมาณราวๆ สามพัน กว่าล้าน คาดว่าจะหมุนเวียนเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียว
ค่ะ ตัวเลขประมาณนั้นเลยค่ะ กลไกหลักๆ ก็คือรัฐจะช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งค่าที่พัก ร้านอาหาร หรือกิจกรรมท่องเที่ยวที่เข้าร่วม
ต่างกันไหมครับ เมืองหลักเมืองรอง
ต่างกันค่ะ คือถ้าเป็นเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด รัฐช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าเป็นเมืองหลัก ยี่สิบสอง จังหวัด ช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เมืองรองได้เยอะกว่า
ใช่ค่ะ มีเพดานสูงสุดที่ สามพัน บาทต่อคืนต่อคนนะคะ รวมทั้งหมดโครงการนี้มี หนึ่ง ล้านสิทธิ์ แล้วก็เอ่อแต่ละคนใช้ได้ไม่เกิน สิบ สิทธิ์หรือ สิบ ห้องคืนตลอดโครงการค่ะ
เข้าใจครับ การที่ให้เปอร์เซ็นต์เมืองรองเยอะกว่านี่คือ ตั้งใจจะกระจายคนไปเที่ยวเมืองรองมากขึ้น ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นความตั้งใจหลักเลย คืออยากให้รายได้มันกระจายไปถึงเมืองรองจริงๆ เพราะปกติคนจะไปแต่เมืองหลัก
อืม อืม
ๆ การให้ส่วนลดเยอะกว่าก็เป็นเหมือนแรงจูงใจให้คนลองไปเที่ยวที่ใหม่ๆบ้าง อาจจะมีกำหนดสัดส่วนด้วยนะคะ ว่าต้องใช้เมืองรองเท่าไหร่ เมืองหลักเท่าไหร่ อาจจะ ห้าต่อห้า หรือ สี่ต่อหก อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ มีเงื่อนไขแบบนั้นด้วย แต่ก็มีข้อจำกัดสำคัญที่ต้องรู้คือ ใช้ได้เฉพาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ แต่ถ้าเข้าพักวันศุกร์ก็อยู่ต่อวันเสาร์ได้นะคะ แต่เริ่มใช้เสาร์อาทิตย์เลยไม่ได้
ครับ แล้วก็ไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินนะ อันนี้ต้องจ่ายเอง
ค่ะค่ะ ส่วนกรอบเวลา ตอนนี้เอ่อเหมือนจะเตรียมเสนอครมเร็วๆนี้ ถ้าผ่านก็น่าจะเริ่มใช้ได้ประมาณมิถุนายน หกสิบแปด
ครับผม
แล้วก็มีไอเดียอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วย เช่น อาจจะมีสิทธิ์ workation ให้ข้าราชการ
เที่ยวไปทำงานไปไม่นับวันลา
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ผ่านแอปใหม่ ชื่อแท็กไทย ทักทายสำหรับคนไทยอายุ สิบแปด ขึ้นไปที่เดินทางออกนอกจังหวัดทะเบียนบ้านตัวเอง
โอ้โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว แต่พอมีเรื่องสิทธิประโยชน์ เรื่องเงินเงินทองทองแบบนี้ อีกมุมที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือ พวกมิจฉาชีพนะครับ
แน่นอนเลยค่ะ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย พอมีโครงการดีๆ ดึงดูดใจ มิจฉาชีพก็พร้อมจะเข้ามาหาประโยชน์ทันที
มีรูปแบบไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ จากข้อมูลที่มี
ที่เจอบ่อยๆ แล้วก็ต้องระวังมากๆนะคะ คือ หนึ่ง เพจปลอมค่ะ
เพจ Facebook อะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือช่องทางโซเชียลอื่นๆ เขาจะสร้างเพจเลียนแบบโรงแรมรีสอร์ทจริง ๆ เลยนะ ใช้รูปใช้ข้อมูล โปรโมชั่น เบอร์โทร เหมือนเป๊ะ
โอ้โห แล้วจะรู้ได้ไงครับ
พอเราสนใจติดต่อไปจองเนี่ย เขาจะหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว หรือที่เรียกว่าบัญชีม้านะคะ
อ๋อ บัญชีม้าที่รับจ้างเปิด หรือขโมยข้อมูลมาเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาจะอ้างว่าเป็นโปรลับ โปรหลุดจอง ราคาพิเศษต้องรีบโอน จุดสังเกตง่าย ๆ เลยคือ ชื่อบัญชีผู้รับเงิน ถ้าไม่ใช่ชื่อบริษัทหรือชื่อโรงแรม ให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะ
ครับครับ อันนี้น่ากลัวมาก ต้องเช็คดี
สอง คือแอปปลอมค่ะ ถ้าโครงการต้องใช้แอปแท็กไทยจริง ๆ เนี่ย ก็ต้องระวังแอปที่หน้าตาคล้าย ๆ กัน
ๆ อาจจะส่งลิงก์มาหลอกให้โหลด
ใช่ค่ะ ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หรืออะไรแบบนี้ หลอกเอาข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลบัตรเครดิต หรือหลอกให้ทำภารกิจแปลก ๆ เพื่อรับสิทธิ์ปลอม
อืม ต้องโหลดจาก App Store หรือ Play Store เท่านั้นเลยนะ
ๆ ค่ะ แล้วก็ สาม คือ หลอกคุย ชวนเที่ยว อันนี้จะมาแนวสร้างความสัมพันธ์ ตีสนิททางออนไลน์
มาจีบ มาชวนคุย
ค่ะ ชวนคุยเรื่องเที่ยว ชวนไปใช้สิทธิ์ด้วยกัน หรือบางทีก็ชวนทำรีวิวที่พัก อ้างโครงการนี้แหละ สุดท้ายก็หลอกเอาเงิน หลอกลงทุน หรือพาไปเจอเรื่องหลอกลวงอื่น ๆ อีก
โห ฟังดูเนียนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเพจปลอมกับบัญชีม้าเนี่ย บางทีเห็นโปรดีๆ เราก็อาจจะรีบร้อนโอนไปก่อน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุดคือ ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนโอนเสมอ
ครับ เช็คยังไงดีครับ
เห็นโปรที่พักที่ไหนน่าสนใจ ลองโทรไปเช็คกับเบอร์ทางการของโรงแรมโดยตรงเลยค่ะ หรือหาช่องทางติดต่ออื่นที่น่าเชื่อถือจริง ๆ อย่าโอนเงินเข้าบัญชีชื่อคนเด็ดขาด
ครับผม
แล้วก็ระวังพวกลิงก์แปลกๆ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น แล้วก็อย่าไปไว้ใจคนแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักออนไลน์ แล้วมาชวนเรื่องเงินเงินทองทองหรือชวนเดินทาง
ครับ ควรตามข่าวจากช่องทางไหนเป็นหลักครับ
ก็ติดตามจากช่องทางทางการเลยค่ะ เช่นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ถ้ามีการอัปเดตข้อมูล หรือเว็บของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท โดยตรงเลยจะดีที่สุด
ครับ ถ้าไม่แน่ใจหรือเจออะไรน่าสงสัย
แจ้งตำรวจท่องเที่ยวได้เลยค่ะ สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าห้า ปรึกษาหรือแจ้งเบาะแสได้เลย
ชัดเจนครับ ต้องมีสติรอบคอบมาก
ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ ทั้งช่วยผู้ประกอบการช่วยเศรษฐกิจ แล้วก็ให้ส่วนลดนักเดินทางอย่างเราๆ
ๆ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้เท่าทันกลโกงต่างๆ ที่อาจจะมาพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพจปลอม แอปปลอม หรือมาหลอกคุยเพื่อให้เราเที่ยวได้อย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยจริง ๆ ค่ะ
ครับผม เป็นการปิดท้ายที่ครอบคลุมดีมากครับ นอกเหนือเรื่องป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพแล้ว ก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่า เออ เราจะใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ให้มันลึกซึ้งกว่าแค่ส่วนลดได้ยังไง
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
อาจจะแบบลองไปเที่ยวเมืองรองที่เราไม่เคยไปจริง ๆ จังๆ ไปสัมผัสเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ หรือไปอุดหนุนกิจการเล็ก ๆ ในชุมชน เพื่อให้เงินที่เราจ่ายไป มันกลับไปช่วยท้องถิ่นจริง ๆ ตามเจตนารมณ์โครงการ ก็น่าจะเป็นอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ